อีโด พูดดิ เราอยู่กันตรงที่ไหน เราอยู่ที่ไหน ไม่เคยมีความสุขใดๆ แห่ถึงแล้ว เราอยู่ที่ไหน ถ่ายแล้ว เราอยู่ที่ไหนกันคะ
แหลมกูดโฮป
วันนี้คนสวยมาตลอดที่ไหนคะ ตามโบบอก มึง เล่าความจริงหน่อยได้ไหมคะ
เล่าอะไรคะ
วันนี้เราอยู่ไหนคะ
มึงฟันกูจะช็อก เอาไกลๆกูหน่อย
เร็วๆตอบเราอยู่ที่ไหน
เกาะเสม็ดค่ะ
เราอยู่ที่ไหน
แหลมกูดโฮป
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย
ค่ะดูหัว ทำไมรถยังสภาพดีอยู่เลย
หยุดฟังก่อน
นี่คนนี้เด็ดสุด
อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ
สวัสดีค่ะ
อยากจะชวนเดินทางไปท้องทะเลไกล
ตอนนี้เราก็ได้เช็คอิน
อยู่ใกล้ๆเกาะ
มึงจะแอบหน้าเหี้ยทำไม
นั่นไง
เลยไม่เอา
ปะการังสีสันสดใสจนลืม
สวยเฮ้ยกู
เรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเล
เอ๊ะบาย
อย่าไปดูมากกว่านะเฮีย
เวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดี
คุณนัท
จะรู้ว่ายังมี
จะไปไหน ไปหาไหม ไหนบานาน่าโบ๊ทของกู
สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปะปะดาดา
นายอยากเล่นบานาน่าโบ๊ท
ปะปะปะดาดา
ลืมถ่ายคลิปอ่ะดูดิ
ลาลาลา
บนพระจันทร์ขึ้นแล้วอ่ะ
ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดิ่งลึกๆ
พระจันทร์เต็มดวง
แต่ว่าเต็มดวง
ลงไป ลาลาลา
เสือก
ฉันจะพาเธอไป
มึงลองกินดิเข้ม
ช่วยดูดำดิ่งลึกๆลงไป
เมื่อกี้กูขวางรถให้น้ำให้รถกินรถไม่กินมึงกินแทนหน่อย
นาฬิกาของเธอ รวมกันนานหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าฉันเขียนอีเมลกับเธอมา
พี่เดี๋ยวโดนน้ำ
บอกว่าพร้อมมา แต่จะนานเท่าไร
ฮัลโหล
คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน
อยู่กลางทะเลน่ะ คือมองไม่เห็นคนเลยน่ะมาแต่เสียงน่ะ
หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไป
ไหนเขาอยู่ไหน
ก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากว่าปลาดาวตัวนั้น
แล้วโบนัสอยู่ไหนน่ะ ฮัลโหล ไหนวะ
และมือของฉันเวลาที่เราชวนกัน
ไหนวะ
แวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วย
ชายทะเล มาน้ำไปแล้ว
สวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดี
ถ้ากลัวมากอะนะมึง
จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปะปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลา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  ฉันจะพาเธ ไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป ดูสิประดาวทะเลปูแมงมุมก่อนที่กันและปังหา
กลับแล้วนะ
หมึกกระดองและมาเจ้ามันทะเลก็ลอยไปลอยไป
หน้าเหนื่อยแล้วในชีวิต
โอ้เจ้าปลาโลมาเกี่ยวพาราเซบรรทุกและดำไว้ชา
นิดเดียวเอง
คือ
สายไปสวยงามเสมอ
กูต้องสั่งสไปหนึ่งขวดใส่ท้องมาเว้ยเพราะมันมีหน้าเหี้ยตัวหนึ่งซื้อมาแล้วไม่แดก
ที่นี่
ก็มันไม่อร่อย
มีนี่เหมือนกันแดกไม่หมดค่ะต้องมาแดกต่อ
ไม่กูก็แดกไปเยอะเลยมันไม่อร่อย ขวด
คือกูแดกมาเต็มขวดอะแล้วคือนี่มันเช้ามาก
ก็ใครบอกให้เสียได้ล่ะ
มึงไม่สอนลูกมึงอย่างนี้นะ แล้วลูกมึงจะ
ไม่ก็เสียดายของที่ไม่น่าเสียดาย ใช่ไหม สุดเลย บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยแสงสวย เดี๋ยวไปแคปเอาดีกว่า
ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดิ่งลึกลึกลงไป
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะกำลังรอเรืออยู่
เอ๊ะทำไมมีสามคนนะ
ดู อย่าไปดูมากค่ะพวกนี้มันน่าเฮีย
ทำไมมีสามคน
แล้วมันก็จะมีคนหน้าเฮียอีกคนหนึ่งค่ะที่แบบว่าตอนนี้เขาหนีไปคุย เปล่าค่ะ
เปล่าค่ะ
ตอนนี้เขาหนีไปคุยโทรศัพท์กับผัวซึ่งเป็นคนที่เฮี้ยมากแล้วก็หน้าเฮี้ยด้วย เราจะพาไปดูหน้าเขากันนะคะ
ทำไม
ไหนลองไหนลองพูดซิว่าคนคนนั้นหน้าเฮี้ยขนาดไหนที่หนีไปคุยกับผัว
เขาไม่พูด เขาไม่พูดต่างชาติกับเรา เฮียที่สุดในกลุ่มค่ะ
กำลังมาค่ะกำลังมาจู
เอ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าเขากันนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะคนนี้เลยค่ะ ทักทายกล้องหน่อยเร็ว
ฮัลโหล
คนนี้แหละค่ะที่เราได้กล่าวไว้สรุปว่า
อะไรนินทาอะไร
เราต้องจบคลิปนี้ไปเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
นินทาอะไร นินทาอะไรกันเปิดเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่บนเรือกันนะคะมาดูสภาพของเพื่อนแต่ละคนกันค่ะเริ่มที่น้องโรส
โอ้ย
<laughs> ต่อไปก็คือสนุกเกอร์นะคะสนุกเกอร์หันมา ต่อไปก็สุภาดาสุภาดา จบการทักทายเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
Battle. Pull. Oh. Yeah. Ooh. Yeah. <laughs>
สวัสดี พบกับแถลงการณ์ฉบับที่ 1 ของแก๊งโคตรสวย ณ วันที่ 6 มีนา พุทธศักราช 2559 นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของคนหน้าเหี้ยคนหนึ่งค่ะ ก็ขอให้คนหน้าเหี้ยคนนั้นนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็เรียนได้เกรดเยอะๆ แล้วก็รักกูให้มากๆ เพราะว่ากูน่ารัก เออ สั้นไปปะวะ ฟังเพลงดีกว่าไหม <laughs> Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เฮ้ย ด่าได้แต่อย่าแรงนะเว้ย ไปละบ๊ายบาย
เซอร์ไพรส์ Happy Birthday นะโบนัสมีความสุขมากๆนะแก วันนี้วันเกิดแกด้วย ใช่ไหมกำลังดูคลิปกำลังแบบว่าอินอินเลยใช่ไหมกำลังคิดถึงเขาว่าดีคิดถึงเขาใช่ไหมล่ะบอกมาเลย ไม่รู้จะพูดเร็วทำไม ก็ในโอกาสวันเกิดแกนะเขาก็ขอให้แกมีความสุขมากๆ ขอให้มีเพื่อนดีๆอย่างเขา แล้วก็แก๊งโคตรสวยของเรา forever นะจ๊ะเธอ แล้วก็ขอให้คนรอบข้างและแกทุกคนขอให้เกรดเอเยอะๆ ขอให้อะไรอีกอะเรื่องเรียนไปแล้ว เรื่องเพื่อนไปแล้ว ความรัก ขอให้เพื่อนของเรานะคะ มีความสุขกับสิ่งที่เพื่อนเลือก ขอให้เพื่อน ไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรก็ด้วยสติของเพื่อนเอง โอเค ก็happy happy กับทุกๆเรื่องในชีวิต บ๊ายบาย
Happy Birthday ครับพี่โบนัสฉุดฉวย มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้สวยๆรวยๆ เหมือนพี่นุก <laughs> Happy Birthday โบนัสมีความสุขมากๆนะจ๊ะ คิดถึงมากเยย มาหากูกันบ้างดิ มึงชอบไปกันสามคนทิ้งกูไว้ มาพระนครเหนือกันบ้าง <laughs> คิดถึงจังเยย มีความสุขมากๆนะวันเกิดปีนี้ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ด้วย จะสอบแล้วน้ำตาจะไหลเห็นน้ำตาไหม <laughs> โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บรักมากๆนะ เดี๋ยวจีครับพี่โบนัส อย่าลืมมาเป็นแม่ทัพให้กับพวกเราด้วยนะครับ แม่ทัพกองทัพหมู ชูชู <laughs> รักที่จุดนะครับพี่โบ